สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันทุกวันอาทิตย์ครับ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงนะครับกับรายการล้อหมุนทั่วไทยครับสัปดาห์นี้ผมอมรวรมาลีมาพาท่านผู้ชมเดินทางท่องเที่ยวไปกับเราครับวันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับเราเดินทางมาที่จังหวัดสระบุรีครับมาเยี่ยมชมวัดพระพุทธฉายนะครับแหล่งท่องเที่ยวที่ผมต้องบอกว่าหลายๆท่านนะครับขับรถผ่านกันโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะครับวัดพระพุทธฉายห่างจากกรุงเทพ ด้วยระยะเวลาเดินทางเพียงแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ สัปดาห์นี้จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแล้วพาไปชมส่วนต่างๆที่น่าสนใจนะครับแล้วก็น่าศึกษาน่ามาไหว้พระน่ามาพักผ่อนหย่อนใจที่วัดพระพุทธฉายอย่างไรนั้นเดี๋ยวตามไปชมกันครับ ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็ได้รับเกียรตินะครับจากร้อยโทอัมพรกำปั่นทองนะครับท่านเป็นศาสนพิธีกรประจำวัดนะครับท่านมาให้ความรู้กับเรานะครับสวัสดีครับพี่อัมพรครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
คำถามแรกที่อยากจะเรียนถามพี่อัมพรก็คือว่าความรู้โดยสังเขปสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาที่วัดแห่งนี้ควรจะรู้อะไรบ้างครับ
ในบริเวณวัดพระพุทธฉายของเราก็จะมี ศาสนสถานอยู่ก็หลายจุดเหมือนกันนะครับ
ครับผม
จุดแรกก็คือบนที่บันไดที่ที่ตรงนี้นะครับ
ครับผม
ที่ที่เรากำลังสัมภาษณ์กันอยู่เนี้ยก็เป็นทางขึ้นพระพุทธฉายพุทธฉายคือเงาพระพุทธเจ้า
ครับ
ค้นพบในสมัยของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม
พระเจ้าทรงธรรม
ครับตรงนี้ก็จะเป็นมณฑปเป็นมณฑปห้ายอด
ครับ
ตามลักษณะของพระพุทธบาทด้านบนรูปลักษณ์ก็จะคล้ายๆกันแต่ด้านบนจะมีเฉพาะองค์เดียว
อืม ครับผม
อันนี้จะมี มุกนะฮะจะเห็นมุกซ้ายขวา
ใช่ครับ
จะมีห้ายอด
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังเดินเข้ามาสู่ในส่วนของมณฑปนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นจุดสำคัญของวัดพระพุทธฉายแห่งนี้นะครับ วัดพระพุทธฉายแห่งนี้เนี่ยถูกค้นพบครั้งแรกในช่วงยุคสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับสมัยพระเจ้าทรงธรรมท่านถือว่าเป็นครั้งแรกของวัดแห่งนี้เลยก็ว่าได้นะฮะที่มีการค้นพบนะครับในราวๆปีพศสองพันหนึ่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม พอนับอายุมาจนถึงปีนี้นะฮะวัดพระพุทธฉายแห่งนี้เนี่ยมีอายุมาราวๆสี่ร้อยปีที่ผ่านมาครับ สิ่งสำคัญนะครับที่ผมเดินทางมาถึงสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็คือเรื่องราวขององค์พระพุทธฉายหรือว่าเงาของพระพุทธเจ้านะครับ ที่เห็นอยู่ด้านล่างด้านข้างผมเนี่ยนะฮะก็คือเงาขององค์พระพุทธเจ้าที่ท่านประทับรอยอยู่บนแผ่นหิน เป็นเหมือน signature ของวัดแห่งนี้เลยก็ว่าได้นะครับ เงาแห่งนี้นะฮะมีคนเขา มีการพิสูจน์มาแล้วนะครับว่าเป็นรูปทรงที่เป็นเหมือนกับองค์พระ ถูกประทับรอยนะฮะอยู่บนแผ่นหินณสถานที่แห่งนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจนะครับของพุทธศาสนิกชนนะครับ ชาวพุทธทั้งหลายนะครับที่เดินทางมาสักการะณวัดแห่งนี้นะครับ นอกจากในเรื่องขององค์พระพุทธฉายนะครับที่เป็นเงาประทับอยู่บนหินแล้วนะครับ ณที่แห่งนี้นะฮะก็ยังมีจุดที่น่าสนใจอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ด้านบนนะฮะที่มีสถูปที่เป็นเรื่องของรอยพระพุทธบาทนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของอาช่องทางที่เป็นแร่หินลาวานะครับที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่าได้มีผลดีต่อคนที่มาประทับรอยหรือว่ามาสัมผัสนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าจากการพิสูจน์ทราบของนักธรณีวิทยาเนี่ยก็บอกว่าหินลาวาเนี่ยจะมีนิวตรอน ที่ส่งผลดีต่อสุขภาพของเราเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวของวัดพระพุทธฉายนะครับ ไม่ได้มีแค่เรื่องราวที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาเท่านั้นนะครับ สิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ คือหินลาวานะครับที่แน่นอนว่านักธรณีวิทยาเนี่ยได้มาทำการพิสูจน์แล้ว แล้วก็บอกว่าพื้นที่แห่งนี้นะฮะเป็นพื้นที่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นภูเขาไฟ จากเรื่องราวที่เราได้สืบค้นข้อมูลมานะครับ มีเรื่องเล่าว่าพื้นที่แห่งนี้เนี่ยเดิมทีในเขตจังหวัดสระบุรีเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่อยู่ใต้พื้นมหาสมุทรนะครับ เพราะว่าหินบางส่วน หรือว่าหินแกรนิตบางส่วนนะครับ ที่นี่เป็นแหล่งผลิตหินแกรนิตเนี่ยเขาบอกว่ามีซากหอย ซากปู ซากปลานะครับ ซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยเคยเป็นพื้นที่ใต้ทะเลใต้มหาสมุทรมาก่อน แล้วลาวาพวกนี้นะครับเกิดการดันตัวนะครับ มีการระเบิดของภูเขาไฟใต้ทะเลนะครับทำให้หินเหล่านี้เนี่ยเกิดการทะลุ พื้นผิวโลกเปลือกโลกขึ้นมา แล้วก็กลายมาเป็นในลักษณะของ ธรรมชาติวิทยาที่เป็นรูปของภูเขาในลักษณะแห่งนี้ วัดพระพุทธฉายถูกสร้างขึ้นอยู่บนลักษณะของภูเขาหินลาวานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในทางเรื่องของความเชื่อนะครับ ก็บอกไว้ว่าหินลาวาเนี่ยมีคุณลักษณะพิเศษที่เกี่ยวกับเรื่องของทางด้านวิทยาศาสตร์นะครับ ที่ว่าด้วยเรื่องของโมเลกุลเรื่องของสารอะไรต่างๆนะครับทำให้มีผลดีกับสุขภาพร่างกาย ถ้าเราได้มาสัมผัสหรือว่าได้มาลูบคลำเขานะครับ นั่นก็คืออีกจุดขายหนึ่งของวัดพระพุทธฉายครับ ที่พูดถึงการที่ถ้าจะมาเยือนสักครั้งหนึ่งที่วัดแห่งนี้เนี่ยสมควรอย่างยิ่งที่ควรจะต้องมาเที่ยวชมนะครับ หินลาวาแล้วเส้นทางต่อจากนี้ไปเนี่ยเรากำลังจะขึ้นไปสู่ รอยพระพุทธบาทแห่งวัดพระพุทธฉายครับ
มิชลิน มุ่งมั่นคิดค้นนวัตกรรมเพื่อใช้บนถนน เหนือยิ่งไปกว่านั้น ด้วยการสร้างยางไร้ลม ที่ออกแบบมาเพื่อสำรวจดาวเคราะห์ดวงใหม่ มิชลิน Motion for Life
ตัวตนที่แตกต่าง กับความโดดเด่นทรงพลัง พร้อมทะยานสู่อีกขั้น ให้คุณเต็มที่กับทุกทางข้างหน้า Mazda บี ที ห้าสิบ ใหม่ พลังแกร่งสะท้อนตัวตน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกันในช่วงทดสอบลองขับนะครับกับผมอมรวรมาลีนะครับสัปดาห์นี้นะฮะเราอยู่กับ Suzuki Swift ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ Suzuki Swift ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็จะเห็นว่ามีการปรับเปลี่ยนเรื่องของหน้าตาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนไปแล้วนะครับในช่วงหนึ่งนะครับแต่พอมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะฮะ Suzuki Swift เนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเพิ่มความ sporty มากยิ่งขึ้นนะครับ Suzuki Swift เองเนี่ยมากับเครื่อง หนึ่ง พันสองร้อย ซีซี สี่ สูบ ให้แรงม้า แปดสิบสาม แรงม้า สิ่งที่ผมมองนะฮะ แล้วก็อยากจะสะท้อนภาพออกมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ก็คือเรื่องของการใช้งานที่มันมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น การทดสอบจากกรุงเทพนะฮะ เราขับมาถึงจังหวัดจันทบุรีเนี่ยระยะทางก็ประมาณ สองร้อย กว่าเกือบ สามร้อย กิโลเมตรนะครับ สิ่งที่สัมผัสได้ก็คือเรื่องของความคล่องแคล่ว ผมก็ทดสอบทั้งในเมืองแล้วก็บนเส้นทางไฮเวย์ แล้วก็ยังมาซอกแซกอยู่ในจังหวัดจันทบุรี ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางเลียบคลองนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของเมืองเก่าของจันทบุรีเนี่ยก็ลองเอาสวิฟคันนี้เข้าไปวิ่งดูที่เป็นตลาดชุมชนของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะรู้ว่าทางมันค่อนข้างแคบ แต่ว่าสวิฟเนี่ยมันก็ตอบโจทย์ครับในเรื่องของความคล่องแคล่ว เพราะว่ารถเขามีมิติมีขนาดที่ค่อนข้างเล็ก ถือว่าเป็น sporty คันหนึ่งที่ใช้งานในเมืองได้ดีทีเดียวสวิฟอาจจะไม่ใช่รถที่ดีที่สุดบนถนนไฮเวย์ด้วยตัวที่เขาเล็กนะฮะก็ทำให้อาจจะมีอาการหรือว่ามีการแสดงออกถึงความวอกแวกบ้าง เวลาที่เราใช้ความเร็วสูงๆนะครับแต่เมื่อใช้ความเร็วช่วงการเดินทางปกติเนี่ยสวิฟเองนะฮะกับความเป็นสปอร์ตของเขาในขนาดที่พอเหมาะเนี่ยตอบสนองที่ค่อนข้างคล่องแคล่วว่องไว ด้านหน้าของสวิฟนะฮะจะเห็นว่าจากกระจังหน้าจะมีการทำคิ้วที่เป็นโครเมียมขึ้นมาตัดรับกับไฟหน้าที่มีตัว แอล อี ดี Light Guide นะครับรถคันนี้ดูสวยงามแล้วก็ดูสปอร์ตดูเท่นะฮะสำหรับวัยรุ่นนะครับถือว่าเป็นรถที่เหมาะกับการเป็นรถคันแรกนะฮะสำหรับการใช้งานของคนที่เริ่มต้นจะมีรถยนต์สักคันหนึ่งผมถือว่าสวิฟเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับมาดูด้านข้างนะครับจะเห็นนะฮะว่าเขาให้วงล้อขนาด สิบหก นิ้วเป็นล้อแม็กมารถคันนี้เป็นรถที่ผมถือว่าเขาทำออกมาแทบจะเรียกได้ว่าไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วล่ะ เพราะว่าด้วยช่วงล่างด้วยการออกแบบสรีระของตัวรถนะฮะคิ้วกระจกมองข้างหลังคารวมทั้งที่จับประตูด้านหลังเนี่ยถือว่าประทับใจมากเพราะว่าที่จับประตูด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นลักษณะที่เปิดออกมาในลักษณะที่เป็นแบบสันขอบด้านบนประตู ซึ่งธรรมดาเราจะมาเปิดด้านด้านล่างด้านข้างกันใช่ไหมฮะตรงนี้มันก็ดูเก๋ดูแปลกไปอีก ด้านหลังนะครับท่านผู้ชมครับจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายแนวกันชนนะครับแล้วก็ฝากระโปรงหลังเนี่ยสวิฟถูกออกแบบมาด้วยความตั้งใจนะครับที่จะทำให้ฝากระโปรงหลังมีรูปทรงในลักษณะที่เป็นโค้งมนแบบนี้ ถามว่าความจำเป็นของการออกแบบแบบนี้ออกแบบมาเพื่ออะไร เชื่อไหมฮะว่าเวลาที่รถเราวิ่งเนี่ยนะครับในส่วนของขอบหลังคาด้านหลังเนี่ยกับฝากระโปรงหลังเนี่ยถูกออกแบบให้สอดรับกัน เวลาที่มีกระแสลมไหลผ่านนะครับแล้วกระแสลมเนี่ยถูกบีบถูกรีดออกจากตัวรถเนี่ยมาอยู่ด้านท้ายรถเนี่ยนะครับกระแสลมจะหวนลงมาที่ฝากระโปรงท้าย แล้วมันจะวิ่งผ่านในส่วนของสันตัวนี้ เป็นการสร้างแรงกดที่เขาเรียกว่า downforce ทำให้รถเนี่ยมีแรงยึดเกาะถนนเนี่ยมากขึ้น นั่นก็คือสิ่งสำคัญที่เขาออกแบบส่วนนี้ครับ ในส่วนของภายในรถของ Suzuki Swift นะครับท่านผู้ชมครับ Suzuki Swift เนี่ยถูกออกแบบให้มีความสปอร์ต ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบฝาข้างนะครับคอนโซลหน้าเบาะเขาออกแบบมาให้มีความเป็นสปอร์ตที่ในลักษณะของการดีไซน์เรื่องของการใช้วัสดุ ดีไซน์เรื่องของหน้าตาฟังก์ชัน แล้วก็มีหน้าจอที่เป็นตัว control นะฮะเรื่องของระบบ Entertainment ในส่วนของคอนโซลเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าจับต้องง่ายแล้วก็ง่ายต่อการเข้าใจ นั่นก็หมายความว่า Suzuki Swift เนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบให้สำหรับนักขับรถมืออาชีพ แต่ถูกออกแบบให้สำหรับคนที่ใช้รถทุกคนไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรี สามารถใช้รถคันนี้ได้ โดยที่เพียงแค่เริ่มสตาร์ทรถ คุณสามารถขับรถออกไปได้ แล้วก็ควบคุมได้อย่างง่ายดายครับ รถยนต์ Eco Car นะครับ Suzuki Swift เองถือว่าเป็นรถในระดับนั้น แล้วก็เป็นรถที่เรียกได้ว่าเป็นขนาดเล็กที่สุดในตลาด เนื่องจากว่ามีความจุของเครื่องยนต์แค่ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี คนมักจะมองว่า Eco Car หรือว่ารถขนาดเล็กที่ประหยัดน้ำมันเนี่ยเป็นรถที่มีราคาไม่แพง เพราะว่าด้วยค่าตัวของ Swift จี แอล รุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท ผ่อนแค่เดือนละประมาณ สามพัน บาท ดอกเบี้ยประมาณ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าใครๆก็สามารถจะเป็นเจ้าของ Swift ได้ แต่หารู้ไหมว่าภายใต้ฝากระโปรงของ Swift จี แอล ตัวนี้เนี่ยมีเทคโนโลยีที่มันแอบแฝงอยู่หลายอย่าง Suzuki Swift เองนะครับใช้เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สี่ สูบ เป็นเครื่องยนต์ที่ต้องบอกว่าใช้เทคโนโลยีทันสมัยมาก เพราะว่าเขาใช้หัวฉีดคู่ต่อลูกสูบ Dual Jet นะครับเป็นหัวฉีดที่สเปรย์น้ำมันให้มีความละเอียด แล้วก็มีการแตกตัวของละอองน้ำมันที่ดีทำให้รถคันนี้มีความประหยัดมาก เขาสามารถที่จะทำระบบเครื่องยนต์ผสานกับระบบเกียร์แบบ ซี วี ที นะครับส่งถ่ายกำลัง แปดสิบสาม แรงม้าเนี่ยนะครับออกสู่ล้อหน้าทำอัตราประหยัดน้ำมันของเครื่อง แล้วก็รถ body นี้ได้ประมาณ ยี่สิบสี่จุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเอง เทคโนโลยีของโครงสร้างแล้วก็เรื่องการออกแบบนะฮะถ้าท่านผู้ชมตามมาจะเห็นนะครับว่าสรีระของรถนะครับแล้วก็เรื่องของแพลตฟอร์มของรถเนี่ยนะครับถูกออกแบบให้มีโครงสร้างที่แข็งแรง มีการเสริมหลายจุดด้วยกันนะครับทำให้รถเนี่ยลดการบิดตัว แล้วก็แน่นอนว่าในสภาพถนนแบบการใช้งานทั่วไปบนถนนเมืองไทย สภาพถนนบ้านเราก็จะเห็นนะครับว่าไม่ได้ดีไปซะหมดทุกที่นะฮะ Suzuki Swift เองสามารถตอบรับกับเรื่องของสภาพถนนในหลากหลายรูปแบบทั้งขรุขระแล้วก็เป็นไฮเวย์ที่ต้องใช้ความเร็วสูงเนี่ยสิ่งเหล่านี้การสร้างแล้วก็การเพิ่มเติมในเรื่องของความแข็งแรงให้กับรถเนี่ยมันส่งผลหลายอย่าง อย่างเช่น เรื่องของความทนทาน เรื่องของการที่ทำให้รถมีสมรรถนะในการยึดเกาะถนนได้ดี ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เป็นผลผลิตจากการที่วิศวกรของ Suzuki เนี่ยพยายามตอบโจทย์เรื่องนี้ให้กับท่านผู้ใช้รถ
ครอบครัวเราชอบไปด้วยกันทุกที่ มีความสุขไปกับทุกเรื่อง
ให้ทุกการเดินทาง ไม่เหมือนเดิม
อีกต่อไป
นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่ Togetherness Redefined.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
ปีนี้เป็นปีประวัติศาสตร์ มีนักวิ่งจากทั่วประเทศและมีต่างประเทศ มาวิ่งที่บุรีรัมย์ของเราเนี่ย มากที่สุดครับ สามหมื่นสองพัน คนครับ หลายปีที่เราจัดมาราธอนมาเราได้เรียนรู้แล้วครับว่า จริงๆแล้ว อะไรคือสิ่งที่เราควรทำ จริงๆแล้วอะไรคือสิ่งที่เราไม่ควรทำ แล้ววันนี้ ทำไมคำว่า Gold Label ทำไมคำว่า Platinum มันหายไปไหน ทำไมมันเหลือแต่คำว่าบุรีรัมย์มาราธอน แล้วถ้าเราจะวิ่งด้วยมาตรฐานของบุรีรัมย์มาราธอนอย่างเดียว มันจำเป็นที่พวกเราจะต้องมาเหน็ดเหนื่อยและเตรียมความพร้อมกันมากมายขนาดนี้ไหม ผมอยากทำความเข้าใจว่าเมื่อเรายึดมั่นในสิ่งที่เราเรียกว่า บุรีรัมย์ Standard คือ World Standard การแข่งขันมาราธอนในปีนี้เราไม่ใช้คำว่า Gold ครับ แล้วเราก็ไม่ได้มีเป้าหมายว่าเราจะไปเป็นแพลตินัมครับแต่เราจะมีเป้าหมายในการที่จะทำให้บุรีรัมย์มาราธอนเป็นมาราธอนที่ดีที่สุดในประเทศไทยและเป็นมาราธอนที่มีมาตรฐานระดับโลก
จริงๆมาเพราะกองเชียร์นะคะอ่าเต้นมันมากค่ะ
ตามเวทีต่างๆ ก็คือสนุกมาก เป็นการวิ่งในสนาม circuit ที่แบบไม่เบื่อเลย
กองเชียร์ชาวบ้านอะไรนี่สุดยอดเลยครับเต็มใจมาเชียร์
ชอบระบบการจัดการค่ะ ก็ถือว่าแบบระบบการจัดการดี แล้วก็ชอบที่แบบว่าใช้รถเหมือนเป็นรถสองแถวที่พาเข้าไปข้างในค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ชอบคืออากาศดีทุกปีเลยที่มา
มันม่วนมาก
เอวยัวยัว โคตรเหนื่อยเลย
ปีนี้เราเอาคนที่วิ่งเข้าเส้นจบของฟูลมาราธอน ผู้ชายสิบคนผู้หญิงสิบคน ห้ามเป็นทีมชาติ เอาแต่เฉพาะคนไทย ใครไปสมัครโตเกียวมาราธอนได้ เราส่งไปฟรีค่าเครื่องบินค่าที่พักค่าสมัครนี่คือที่มาของวันนี้ทำไม เราไม่ใช้คำว่าโกมาราธอน เราใช้บุรีรัมย์มาราธอนเพราะเราถือว่าเวทีของมาราธอนของบุรีรัมย์จะเป็นทีที่ทำให้นักวิ่งทุกคนมีความสุข มีโอกาสถูกรางวัล มีโอกาสได้ไปวิ่งแข่งต่างประเทศ นั่นต่างหากคือความใฝ่ฝันของคนไทย ขอให้เดินทางกลับบ้าน ด้วยความสุข ปีหน้าเจอกันใหม่ ยี่สิบสี่ มกราคมปีหน้าครับ บุรีรัมย์มาราธอนบุรีรัมย์แห่งความสุขครับ ขอบคุณมากๆครับ
ดี ไอ ที พี ผนึกไทยพาณิชย์ เปิดหลักสูตร เอส ซี บี ไอ ที พี รุ่นที่ เจ็ด เสริมแกร่ง เอส เอ็ม อี ไทย ด้วย เอ ไอ และ อี เอส จี รับมือการค้าโลก กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ดี ไอ ที พี กระทรวงพาณิชย์ ร่วมกับธนาคารไทยพาณิชย์ เดินหน้าขับเคลื่อนหลักสูตร ไอ ที พี Intelligent Trade Program รุ่นที่ เจ็ด ภายใต้แนวคิด The Next Wave Exporter เอ ไอ and อี เอส จี in Action เพื่อเสริมสร้างศักยภาพผู้ประกอบการไทย ให้สามารถรับมือกับความท้าทายของการค้าโลก ด้วยการประยุกต์การใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ และการดำเนินธุรกิจตามหลักสิ่งแวดล้อม สังคม และธรรมาภิบาล อี เอส จี นายสุรินทร์ สุนทรสนาน รองอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเป็นประธานกล่าวในพิธีเปิดหลักสูตร ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันพุธที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องแพชชั่นชั้น สี่ อาคารแคเรีย ธนาคารไทยพาณิชย์ สำนักงานใหญ่รัชโยธิน นายสุรินทร์กล่าวว่าหลักสูตร เอส ซี บี ไอ ที พี รุ่นที่ เจ็ด ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างภาคเอกชน โดยธนาคารไทยพาณิชย์กับภาครัฐ โดยสถาบันพัฒนาผู้ประกอบการการค้ายุคใหม่หรือ เอ็น อี เอ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ หลักสูตรนี้สอดคล้องกับนโยบายของกรมในการเสริมสร้างศักยภาพของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทย ให้สามารถพัฒนาองค์ความรู้ วิสัยทัศน์ และสร้างเครือข่ายธุรกิจที่แข็งแกร่ง เพื่อพร้อมแข่งขันในการตลาดค้าโลกอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการสามารถประยุกต์ใช้ เอ ไอ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในทุกมิติของธุรกิจ และสามารถปรับตัวให้สอดคล้องกับข้อกำหนดด้าน อี เอส จี ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของการส่งออกในยุคใหม่ โดยในปีนี้ผู้ร่วมหลักสูตรจะได้รับข้อมูลเชิงลึกจากผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศ ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการต่อยอดโอกาสทางการค้า ทั้งนี้หลักสูตร เอส ซี บี ไอ ที พี เจ็ด The Next Wave Exporter เอ ไอ and อี เอส จี in Action เป็นหลักสูตรต่อเนื่องที่ดำเนินมาแล้ว หก รุ่น มีผู้ประกอบการเข้าร่วมรวมทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบสอง ราย สำหรับรุ่นที่ เจ็ด นี้ มีผู้เข้าร่วม หกสิบ บริษัท เน้นการลงมือปฏิบัติจริง และเรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญชั้นนำในหลากหลายสาขา อาทิ เอ ไอ อี เอส จี และการค้าโลก ความร่วมมือระหว่างการส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศและธนาคารไทยพาณิชย์ในครั้งนี้ จะเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญ ในการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการไทยก้าวทันโลกการค้า และเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย อย่างมั่นคงและยั่งยืน